ปีพศ 1938 ภายหลังพระราเมศวรเสด็จสวรรคต สมเด็จพระรามราชา พระราชโอรสขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 5 แห่งกรุงศรีอยุธยา พระชนมายุเพียง 21 พรรษา ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์อู่ทอง แต่พระองค์ต้องเผชิญกับศึกที่มิได้มาจากภายนอก หากเป็นภายในราชสำนักเอง ระหว่างรัชสมัยของพระองค์ได้เกิดความขัดแย้งกับเสนาบดีผู้ใหญ่ซึ่งมีอำนาจล้นเหลือ ถึงขั้นมีปากเสียงกับพระมหากษัตริย์อย่างไม่เกรงกลัว สมเด็จพระรามราชาทรงเห็นว่าหากปล่อยไว้จะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี จึงมีรับสั่งให้จับตัวเสนาบดีผู้นั้นมาลงโทษ แต่เสนาบดีไหวตัวทันหลบหนีไปยังเมืองสุพรรณภูมิ เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้านครอินทร์ผู้เป็นโอรสของสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่งและพระญาติฝ่ายพระราชมารดา เสนาบดีผู้ลี้ภัยได้ขอให้เจ้านครอินทร์ให้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนพระรามราชา และลอบรวบรวมไพร่พลที่ยังภักดีต่อตนเอง จนมีกำลังเพียงพอจะบุกเข้ากรุงศรีอยุธยา พระรามราชาทรงตกพระทัยเมื่อรู้ข่าว แต่ยังคาดไม่ถึงว่าแผนจะซับซ้อนถึงเพียงนี้ เมื่อกองกำลังของเสนาบดีบุกเข้ามาก็หักเอาราชธานีเกือบได้โดยง่าย ขุนนางมากมายต่างหวาดกลัวและทยอยแปรพักไปอยู่กับฝ่ายกบฏ ขณะสถานการณ์สั่นคลอน มีข่าวแจ้งว่ากองทัพจากสุพรรณภูมิกำลังยกมาเพื่อช่วยปราบกบฏ สมเด็จพระรามราชาทรงดีพระทัยอย่างยิ่ง เพราะคิดว่าเจ้านครอินทร์ผู้เป็นพระญาติจะเสด็จมาช่วยกู้ราชบัลลังก์จึงมีรับสั่งเปิดประตูเมืองต้อนรับทันที แต่ทันทีที่ประตูเปิด ทหารของเสนาบดีใหญ่ก็กรูเข้าจับพระองค์โดยไม่ทันตั้งตัว ราชสำนักล่มสลาย ขุนนางทั้งหลายเปลี่ยนข้างหมด เหลือพระองค์เพียงลำพัง หลังยึดอำนาจสำเร็จ เสนาบดีประกาศปลดสมเด็จพระรามราชา โดยกล่าวว่าไม่ทรงเหมาะสมจะเป็นพระมหากษัตริย์ ควรสำเร็จโทษ แต่เจ้านครอินทร์ทรงไว้ชีวิต และโปรดให้ไปครองเมืองปทาคูจาม พศ 1952 เหล่าเสนาบดีแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงพร้อมใจกันทูลเชิญเจ้านครอินทร์ขึ้นครองราชย์ภายใต้พระนาม สมเด็จพระนครินทราธิราช หรือพระอินทราชา เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งกรุงศรีอยุธยา และนับเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์อู่ทองอย่างเป็นทางการ เนื่องด้วยสมเด็จพระอินทราชา ทรงมีพระราชมารดาเป็นเจ้าหญิงสายวงพระร่วงแห่งสุโขทัย เป็นสายเลือดผสมผสานระหว่างสองอาณาจักรที่เคยขัดแย้งกัน รัชสมัยพระราชบิดาของพระองค์ สมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว เคยพยายามผนวกสุโขทัยเข้ากับกรุงศรีอยุธยา แต่ยังไม่สำเร็จในยุคนั้น ภายหลังการขึ้นครองราชย์ก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายในสุโขทัย เมื่อพระมหาธรรมราชาที่ 3 หรือพญาไสลือไทย เสด็จสวรรคตโดยไม่แต่งตั้งผู้สืบราชสมบัติ พระราชโอรสสององค์พญาบานเมืองและพญาราม ต่อสู้แย่งราชสมบัติกันอยู่นาน จนบ้านเมืองวุ่นวาย สมเด็จพระอินทราชาซึ่งมีศักดิ์เป็นพระเจ้าอา จึงยกทัพขึ้นไปประทับที่เมืองพระบาง ในปัจจุบันคือนครสวรรค์เพื่อระงับความขัดแย้งด้วยพระบารมี เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไป ทั้งสองหลานต่างยุติศึกและเข้าเฝ้า พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้พญาบานเมืองขึ้นครองราชสุโขทัยเป็นพระมหาธรรมราชาที่สี่ส่วนพญารามผู้น้องทรงแต่งตั้งเป็นอุปราชรอขึ้นครองราชในอนาคต นอกจากนี้ยังส่งขุนนางจากกรุงศรีอยุธยาเข้าไปช่วยดูแลราชการภายใน เพื่อป้องกันมิให้เกิดความขัดแย้งอีก นับเป็นการผนวกอำนาจสุโขทัยเข้าสู่กรุงศรีอย่างแนบเนียน โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ สมเด็จพระอินทราชา ทรงครองราชย์ได้ 15 ปี ก่อนจะเสด็จสวรรคตในพศ 1967 พระองค์เป็นกษัตริย์ผู้มีพระปรีชาสามารถทั้งในสงครามและการทูต และเป็นฟันเฟืองสำคัญในการรวมแผ่นดินให้แน่นแฟ้น เพื่อรองรับยุคทองของกรุงศรีอยุธยาที่กำลังจะมาถึง หลังจากเสด็จสวรรคต โดยมิได้ทรงมีพระราชดำริ สั่งเสียว่าจะยกราชสมบัติให้แก่ผู้ใด พระโอรสทั้งสามต่างเป็นผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ พระโอรสองค์โตเจ้าอ้ายพระยา ครองเมืองสุพรรณ องค์รองเจ้ายี่พระยา ครองเมืองแพรกศรีราชา ปัจจุบันคืออำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เมื่อทราบข่าวต่างก็รีบเร่งยกทัพมายังกรุงศรีอยุธยาเพื่อช่วงชิงบัลลังก์ทันที สองเจ้าฟ้าเผชิญหน้ากันณสะพานป่าถ่าน ไม่มีใครยอมใคร ต่างทรงช้างเข้าสู้รบกันรุนแรง เสียงงาช้างกระทบกันดังกึกก้อง ศึกสายเลือดระหว่างพี่น้องจบลงด้วยความเศร้าสลด ต่างฝ่ายต่างสิ้นพระชนในสนามรบ จากนั้นไม่นานเจ้าสามพระยา พระโอรสองค์เล็กเสด็จมาถึงกรุงศรีอยุธยาทีหลัง จึงพบว่าพระเชษฐาทั้งสองต่อสู้กันจนสิ้นใจทั้งคู่ ไม่มีผู้ใดเหลือรอด พระองค์จึงได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 7 แห่งกรุงศรีอยุธยา ภายใต้พระนามสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือสมเด็จเจ้าสามพระยา เมื่อขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์โปรดให้ขุดพระศพของพระเชษฐาทั้งสองขึ้นจากที่ฝัง จัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติ และทรงสถาปนาสร้างวัดณจุดเกิดเหตุการณ์รบ ตั้งนามว่าวัดราชบูรณะ สร้างเจดีย์คู่บรรจุพระอัฐิของทั้งสองพระองค์ไว้ ซึ่งยังตั้งอยู่ตรงเกาะกลางถนนป่าถ่านในปัจจุบัน สมเด็จเจ้าสามพระยาทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีพระปรีชาสามารถทั้งเชิงรบและเชิงบริหาร พระองค์ทรงยกทัพไปตีอาณาจักรขอมก็คือนครธมเขมรในปัจจุบัน สามารถยึดได้ทั้งหมด และกวาดต้อนผู้คนกลับมากรุงศรีกว่า 50,000 คน พระองค์โปรดให้พระนครอินทร์พระโอรสองค์โตไปครองนครธมประมาณ 12 ปี พระนครอินทร์ก็ทรงพระประชวรสิ้นพระชน โดยพงศาวดารบางฉบับ ระบุว่าถูกลอบปลงพระชนโดยกลุ่มเจ้านายเขมรเก่า พระองค์จึงเหลือพระโอรสอีกองค์เดียว คือพระราเมศวรซึ่งประสูติจากเจ้าหญิงสายราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัย พระราเมศวรจึงมีความสนิทแน่นแฟ้นกับเจ้านายฝ่ายเหนือ จนกระทั่งพ.ศ. 1981 เจ้าลกพระโอรสลำดับที่ 6 ของกษัตริย์ล้านนา เริ่มมีความทะเยอทะยานจะขยายอาณาเขตลงสู่สุโขทัย ในขณะเดียวกัน สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือพญาบานเมือง กษัตริย์สุโขทัยทรงประชวรหนักและสวรรคตในเวลาต่อมา สมเด็จเจ้าสามพระยาจึงส่งพระราเมศวรขึ้นไปครองเมืองสองแควพิษณุโลก ซึ่งเป็นดั่งเมืองหลวงของสุโขทัยในขณะนั้น เพื่อควบคุมหัวเมืองฝ่ายเหนือทั้งหมด นับเป็นการผนวกสุโขทัยเข้ากับอยุธยาอย่างสมบูรณ์ โดยมิได้เสียไพร่พลแม้แต่คนเดียว กระทั่งปีพ.ศ.
1985 พระยาสามฝั่งแกน กษัตริย์ล้านนา สวรรคต พระโอรสแย่งชิงอำนาจกันอยู่นาน ท้ายที่สุดเจ้าลก พระโอรสลำดับที่ 6 ก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์ภายใต้พระนามว่า สมเด็จพระเจ้าติโลกราช ข่าวนี้ทำให้สมเด็จเจ้าสามพระยาไม่อาจนิ่งเฉย เพราะทรงทราบดีถึงพระปรีชาของกษัตริย์ล้านนาองค์ใหม่นี้ จึงยกทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่ช่วงเกิดความวุ่นวายภายใน แต่ศึกครั้งแรกยังไม่สามารถชนะได้ และต้องถอนทัพเนื่องจากทรงประชวรหนัก 2 ปีต่อมา สมเด็จเจ้าสามพระยาเสด็จยกทัพขึ้นเหนืออีกครั้ง แม้ไม่สามารถตีล้านนาแตกได้ แต่สามารถกวาดต้อนผู้คนระหว่างทาง กลับมายังกรุงศรีกว่า 120,000 คน และในปีพศ 1991 พระองค์ประชวรและเสด็จสวรรคต สิ้นสุดการครองราชย์นานถึง 24 ปี
พระราเมศวรพระโอรสขณะนั้นพระชนมายุเพียง 17 ปี ต้องละจากเมืองสองแควกลับมายังกรุงศรีอยุธยา ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 8 แห่งกรุงศรีอยุธยา ภายใต้พระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
เรื่องราวของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ราชธานีที่ยิ่งใหญ่ยังอีกยาวไกล กว่าจะรวมแผ่นดินได้ ต้องใช้ทั้งเวลา เลือดเนื้อ และพระปรีชาสามารถของเจ้าผู้ครองบัลลังก์โปรดติดตามในตอนต่อไป